ขวยใหญ่อยู่เนาะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิลงจักโตจ้ะ ตัวแรกจ้ะ สิบหก สิบเจ็ดจ้ะ ได้จนนั้นเครื่องของจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีในช่วงเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้าชมทั่วโลกครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าเนาะสกอย
จ้า
ครับมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้มาหาคนแมงจีนูนเก่าเนาะสกอย
จ้า
เห็ดเมื่อวานไปเลาะหาก็บ่หมานปานใดครับเห็ดเพิ่นออกห่างแฮงเนาะ
จ้า
มื้อนี้คือสิห่างครับก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแผนครับพี่น้องมาหาคนแมงจีนูนครับมื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิได้สิหมานกันบ่เนาะไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง วันนี้พามาหาขุดแมงจีนูนจ้ะ หลังจากที่มื้อวานนี้หาเห็ดจ้ะพี่น้อง มาทางป่าบ้านสังหอมแล้วก็ลบไปป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ได้อ้อหน่อยๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาเลาะหาขุดเบิ่งแมงจีนูนจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า เบิ่งควายแรกกันจ้ะพี่น้อง ตัวแรกจ้ะ สองตัวแล้วจ้ะพี่น้องควายนี่สามจ้ะ สี่ตัวแล้วจ้ะพี่น้องควายนี่ ห้าจ้ะ หกจ้ะพี่น้อง ตัวที่เจ็ดเนาะ แปดจ้ะพี่น้อง เบิดบ่มีอีกบ่ควายนี่บ่ใหญ่แฮงปานใดจ้ะ ตัวแรกจ้ะ ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามจ้ะพี่น้อง ได้ทั้งลุมอ่ะ สี่ เด็กก็จังดูดอยู่นะ
ห้า
ห้าจ้ะ ตัวแรกจ้ะ สองเลยจ้ะพี่น้อง สามจ้ะ ตัวที่สามเนาะ ตัวที่สี่จ้ะ ห้าจ้ะพี่น้อง
ห้าหกครับ
เจ็ดจ้ะ ข้างในอีกตัวหนึ่ง
ห้าสอง
สองบ่ แปด ใช่ละ เก้าจ้ะ
ตัวนี้ทั้งหมด
ตัวที่สิบเนาะ
เบิดแล้ว เอาครับ
สิบเอ็ด สิบสองตัวเนาะขวยนี่ นี่จ้ะอีกสองตัวจ้ะพี่น้อง สี่จ้ะ
ตัวที่ห้าครับ
ใต้เงาคนนั้นคือจังเป็นตะมีอยู่
หาตัวนะครับก่อน
หาบ่
หลุดแล้ว
หาตัวจ้ะพี่น้องขวยนี่ ทมไว้จ้ะบัดนี้ พี่น้องเพิ่นดูดอยู่จ้ะ
สองตัวครับ หลุดไว้
ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามจ้ะ อืมจับแล้วบ่
สาม
ตัวสี่เนาะ ตัวที่ห้าจ้ะ สองตัวแรกเนาะ
อืมก็หลายพออยู่เนาะสกอย
จ้ะ ตัวสามจ้ะ ตัวแรกจ้ะ สองแล้วเนาะ ตัวสามจ้ะ
ใช่ละ
เห็นอยู่บ่ ตัวที่สี่จ้ะ ห้าเนาะ ตัวที่หกจ้ะพี่น้อง เจ็ดจ้ะ ตัวที่แปดจ้ะ มีอีกอยู่บ่ มีแปดตัวนี่บ่เนาะ
เครื่องครัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
เบิด
ควายนี่สิมีจักโตเนาะ ควายบางหันได้แปดจ้ะ ตัวนี้เพิ่นอยู่นำอัน ลงนำต้นไม้น้อยตายจ้ะพี่น้อง เห็นเพิ่นรุดแล้วจ้ะ ตัวแรกจ้ะ สอง ตัวที่สามจ้ะ ตัวที่สี่เนาะ ตัวที่ห้าจ้ะ เบิดบ่
ตัวนี้
ตัวหนึ่งอยู่หลุมพุ่นเนาะ หกจ้ะ ควายนี่คือจังใหญ่อยู่เนาะ ตัวหนึ่งเนาะ ปุ่นอยู่เทิงปุ่นแม่นบ่
อืม
ปุ่นอยู่ทางใน
อืม
สองจ้ะ เนาะ
นะ
ตัวที่สามจ้ะ ตัวที่สี่เนาะ ตัวที่ห้าจ้ะพี่น้อง ห้า หกจ้ะ นี่ดุดอยู่นะ ตัวเจ็ดจ้ะ
อืม
สับบอกเกือบสับ ตัวที่เจ็ดจ้ะพี่น้องจนขึ้นมาน้ำเสียม แปด เก้า ถึงจะพี่น้องควายนี่ ควายใหญ่อยู่เนาะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิลงจักโตจ้ะ โอ้ ตัวแรกจ้ะ ตัวที่สองเนาะ อืม
อืม
อืม สับเลยบ่
อืม
ตัวที่สามจ้ะพี่น้องมุนลุยปุย สี่แล้วจ้ะนั่นข้างในก็มีเลย ห้าเนาะ หกจ้ะ เจ็ด แปด นั่นข้างๆกันที่จับออกบ่หันแม่นบ่ แปดแล้วเนาะ ปุ่น เก้าจ้ะพี่น้อง ผลตัวที่สิบจ้ะ นั่นบ่าวนัดใช่ละ สิบแล้วจ้ะ นั่นก็จะเห็นเพิ่นโดดอยู่ สิบกว่าอยู่ดอกจ้ะพี่น้องควายนี่ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามจ้ะ สิบสี่เนาะ ห้าจ้ะพี่น้อง สิบหก สิบเจ็ดจ้ะ เอาสิบแปดจ้ะ กระเด็นออกมาเลยจ้ะพี่น้อง นี่ สิบเก้า ยี่สิบจ้ะพี่น้องควายนี่ ยี่สิบโตแล้วจ้ะ ยี่สิบเอ็ดจ้ะ มีอีกบ่ ตัวแรกจ้ะพี่น้องของควายนี่ นี่ตัวหนึ่ง ตัวที่สองจ้ะ แม่นอยู่บ่นั่นเด้ สามเนาะ ผลทางในพุ่น ตัวสี่จ้ะ ตัวที่ห้า หกจ้ะ สงสัยควายนี่สิอยู่อ้อมเหงาเลยเนาะ เจ็ดแปด เก้า สิบจ้ะ นั่นน่ะทางลุ่มมันเนาะ สิบเอ็ดจ้ะ
เบิดแล้วบ่ สิบเอ็ดโตสกอย
สิบเอ็ดตัวจ้ะพี่น้องควายนี่
ตัวแรกครับ ควายบางหันสิบ สิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ดเนาะ
ควายนี้ก็บ่ใหญ่แห้งปานใดเนาะ อีกตัวหนึ่งสกอย
ตัวที่สองจ้ะ
สามครับ
สามจ้ะ ตัวที่สี่จ้ะ
หยุด
ห้าเนาะ หกจ้ะ หักไหมบ่ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปยอดใจยอดมันมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็มาหากลแมงจีโนนเนาะสกอย
จ้า
นี่ครับยอดที่ได้ เดี๋ยวสิเทเซตาเนาะ
ได้จนนั้นเครื่องของจ้ะพี่น้อง
ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าอยู่เนาะสกอย
จ้ะก็มานอยู่จ้ะพี่น้องก็ หูละสิบกว่าเนาะหูละสาวหูละสี่ห้าโตก็มีจ้ะ บางควายก็ขุดได้บ่เบิดเนาะค่ะหากไม้จ้ะ หลายสุดก็สาวเนาะสาวกว่าโตจ้ะ
เศร้าโตเนาะเศร้าสองบ่เศร้าเอ็ดเศร้าสอง
จ้ะก็ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้มาหาเห็ดเนาะมากลจีโนนจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปการมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องมาหากลแมงจีโนนครับมื้อนี้ เฮ็ดเพิ่นก็ออกบ่หลายครับก็เลยบ่ได้ไปหาครับมาหากลแมงจีโนนมื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสกอย
จ้า
ก็ได้เป็นสองร้อยอยู่ครับพี่น้องสองร้อยกว่าโตอยู่ครับ หมู่เพิ่นก็ห่างๆแน่เนาะก็มาพอควายใหญ่ๆแน่ช่วงท้ายๆครับควายละเป็นสิบยี่สิบอยู่ครับ ก็เมื่อยเนาะสาวก้อยนี่ก็เที่ยงนะครับมาแต่เช้าก็สิออกเมื่อครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่แปดเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ